โอเค
จังสิละ
ห่วยมันรับจ้างยุ่น
รับจ้างโยนครับ
รับจ้างโยนเนาะ
กับรับจ้างเบิ่งยังว่าเดี๋ยวนี้นี่
ตะกร้อมาทันถึง ตะกร้อมาทันถึง เฮ้ยนาน
รับจ้างโยนกับรับจ้างเบิ่งยังว่า
สูงอีกหน่อยวะ
บอกทำนั่นละเดี๋ยวขอนั่นที่ซื้อ
ไป
ละ
เอาอู้นา
แดง
โอ้ยไกลแล้ว
ไทย
เอาลงไปสวย
ขามแล้ว
เอาเลยเอาเรียนเล่นเรียนเลยไม่ต้องจับ
เอา
น้ำเรียนได้
ไม่สั่นบ่ทันบ่ทัน
เรียนติดเลย
เล่นเลยเห็นบ่
มันหลุดได้บ่เป็นหยัง พอเรียนมวนกันพอ
เอาแจกมา เฮ้ย
ได้ตี
โอ้ยมาไว้อีกลูกนึงอีกลูกนึงให้เลยให้เลยให้เลย
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยลมมาลม
สมันเงียบกูทุกกูไป
บ่ถึงแล้วขึ้นบ่ถึงเลย
ฮะ
กันขึ้นถึงก็สิเต็มหัวอยู่ขึ้นบ่ถึง
เฮ้ย นี่รอดซ้ำ
เหยียบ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 อีกแค่
เขาเจ้าสูงกว่าดิลูกมัน
สองรอบ
อาจารย์สูงกว่า
มาพุ่งดิ ลูกมันพุ่ง
มีคนมาเหล่าดิ
สีแดง
มาแล้วลงมาแล้ว
เพื่อ
โอ้ยบ่ไปวะ
คือหลันวะ
บ่รับไปเพื่อนเนี่ย
รับเลยรับเลย
คือบ่ไปวะ
โอ้ย
สูง
หลัน
ประทัดเตะตะกร้อจักเสียอยู่
เขามาพุ่ง เขามาพุ่งกว่าดิลูก
ทั้งพุ่นประถือตะก้อนเนี่ยหายทั้งพุ่นนะ
บ่ไปวะ ไปที
มือสามตัวสั่น เดี๋ยวได้เตะนะมู
บ่เป็นหยังเมาแล้ว
บ่เป็นหยัง
นั่นดิ เอานาไทย
มาไทยมาน้องมา
นาไทยมาลูกหนึ่ง
มาน้องมา
จ้า
สามทางแล้ว
มามา
โอ้เป็นไร
เอาคืออีกสามทางแล้วมันโล่งกว่า
ไอ้
โอ
ไม่ต้องมาบ้อกแม่
ยมาเหยียบมาเหยียบไปเหยียบข้างเหยียบเนี่ยบ่ต้องรู้
ไอ้ยังไม่สั่นละ
เหยียบ ได้ได้
สาดได้เตะกับเขาก็เหยียบเอา
โอ้ยสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
พอแล้ว
โอ้ขาเหยียดว่ะ
สาดได้เตะกับเขาเนี่ยก็เหยียบกูรถ
เอ้า
โอ๊ยไปแล้วเว้ย
แม่
โอ
หามึง้
ยขันไปนี่
ข้างไทยอีกนะ
ได้เป็นเรียนเขาสิ
ที่เจ้าลงน้อยๆบ่ลงกูนี่แม่
ล่มขายยาวไปบกล้าเว้ย เด็ด เอาตู้เย็นมาแล้วตู้เย็นมาแล้ว
เอา
อย่าทวน
ตั้งเองเด็กๆเลย
แดง
เอานาไทย
รอด
โอ้ย
มีใครให้พระเดชเหรียญทั้งคนดูดิ
นี่คนมาฟังนั่นไหม เอออีหลีว่ะ
ว่าจะตั้งให้แล้วนะว่างั้นไหม
เอาแล้วบ่นั่น
เดี๋ยวตั้งเองชั่วโมงกันเลย
เพิ่นตั้งขวาหลอกได้ดิเพิ่น